นะครับและจำนวนบัตรเสีย ในการเลือกตั้งลดลง นะครับอันนี้เป็นเป้าหมายองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเป็นพวกเราคิด นะครับมีอำนาจหน้าที่นะครับในการจัดการเรื่องต่างๆไปเลือกตัวแทนของเรานะครับไปทำหน้าที่ในให้เขามาทำงานเพื่อพวกเรา นะครับดังนั้นก็ฝาก นะครับพี่น้อง
ในพิธีจะทำการหย่อนบัตรเลือกตั้งนะครับทั้งสองใบนะครับ นะครับใบที่หนึ่งนะครับเป็นบัตรเลือกตั้ง นะครับท่านพับบัตรเรียบร้อยพร้อมและที่จะหย่อนบัตรเลือกตั้งในการเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารไปเลือกตั้ง นะครับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ บัตรนี้เป็นบัตรที่หนึ่งนะครับ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นจะเป็นสีเขียวอมฟ้านะครับ นะครับวันนี้พร้อมแล้วครับ นะครับเมื่อท่านพับบัตรเรียบร้อยนะครับท่านหย่อนบัตร นะครับเป็นเชิงสัญลักษณ์เชิญชวนพี่น้องไปเลือกตั้งเราจะมาร่วมกัน และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดวันบิ๊กเดย์ของจังหวัดมุกดาหารพร้อมกันครับ ห้า สี่ สาม สองหนึ่งกดนะครับกดครับ
ครับประตูที่สองเชิญครับประตูที่สองพร้อมแล้วเชิญนะครับประตูที่สอง